วิดีโอนี้ไม่มีเนื้อหาเกี่ยวกับรถเลยนะครับ จะเป็นอารมณ์เหมือน vlog ที่พาไปดูงานคอนเสิร์ต ความตั้งใจแรกที่ผมอยากจะเล่าก็คือ บรรยากาศภายในงานนะครับ ในงานมันมีอะไรบ้าง แล้วก็บรรยากาศตอนที่ดูคอนเสิร์ตว่ามันสนุกหรือว่าเป็นยังไง ปกติอะผมเป็นคนชอบเที่ยวงานคอนเสิร์ตอยู่แล้วนะครับ เวลาที่ย้อนไปนั่งดูวิดีโอเก่าๆในโทรศัพท์ก็จะรู้สึกเสียดายว่าทำไมตอนนั้นเราถ่ายวิดีโอไว้น้อยจังวะ ครั้งนี้ก็เลยตั้งใจจะถ่ายให้เยอะกว่าที่ผ่านมานะครับ ผมมาพูดเปิดหัวตอนที่ผมตัดวิดีโอทั้งก้อนเสร็จแล้ว เนื้อหาในส่วนของบรรยากาศตอนชมการแสดงดนตรีเนี่ย มันน้อยมากๆ สาเหตุก็คือพอผมเริ่มตึงๆปุ๊บไม่จับกล้องแล้ว ไม่เอางานไม่ถ่ายไม่อะไรเลย มัวแต่ enjoy ภาพบรรยากาศในส่วนของการแสดงดนตรีมันก็เลยจะน้อยลงนะครับ วันที่ผมบันทึกเสียงนี้คือวันศุกร์นะครับ คอนเสิร์ตมันจัดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อันนี้เป็นผลจากการที่ใช้เสียงในงานคอนเสิร์ตเยอะไปหน่อยนะครับ หวังว่าคนที่ได้ดูวิดีโอนี้จะรู้สึกซึมซับถึงบรรยากาศงานคอนเสิร์ตนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยไปหรือว่าบางคนอาจจะเคยไปแล้ว แต่ผมอยากผมแค่อยากเก็บแล้วก็นำเสนอบรรยากาศความรู้สึกโมเมนต์ณเวลานั้นๆมาให้คนอื่นได้ดูบ้างนะครับ
ตอนนี้เก้าโมง ประมาณเก้าโมงครึ่งที่ปากช่องครับ อุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศา อากาศเย็นเลย วันนี้จะมาคอนเสิร์ต MUJI นะครับ ปกติอะผมมาเที่ยวคอนเสิร์ตอาจจะไม่ได้มาเร็วขนาดนี้เว้ย แต่ว่าครั้งนี้ตั้งใจมาเร็วเพราะว่า เคยมานั่งเล่นที่ไร่ทองสมบูรณ์อะ ทีนี้พอมาช้าปุ๊บแม่งได้ที่ไม่ดีเว้ย มาคอนเสิร์ตผมอยู่จบตลอดอยู่แล้วไง ก็เลยอยากได้ที่ดีๆ รอบนี้ก็มาเช้าหน่อย ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สาม ผมมาทุกครั้งอะเออ <laughs> มาครั้งแรกอะจำได้เลยติดใจ คือดีมาก มูดดี แล้วก็คนไม่เยอะมากอะครับ พอมันจัดครั้งที่สองก็เลยมา ยังไงก็มา พอมาครั้งที่สองอะยับ คนเยอะชิบหาย มันเยอะเกินไปอะ พอคนมันเยอะเกินไปมันก็ไม่สนุกอะครับ แล้วว่าครั้งที่สามเขาเปลี่ยนที่ ครั้งที่หนึ่งที่สองจัดที่สนามออฟโรด แม็กออฟโรด ส่วนครั้งนี้ย้ายมาจัดไร่ทองสมบูรณ์ เคยมานั่งเล่นที่ไร่ทองสมบูรณ์ คนเยอะก็ยับเหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้มาเพราะว่าอยากไปดูปันนะครับ ผมชอบปัน ตอนนี้อยู่ที่คาเฟ่ อ้วนจังเลยอะ <laughs> น้องกลัวเหรอ ยังไม่มา เดี๋ยวมันมาตอน มันเพิ่งเลิกกะ เดี๋ยวมันออกจากนู่นบ่ายๆ ร้านกาแฟชื่อว่า ไม่พิเศษนะครับ ปากช่อง มีบริการถ่ายรูปโพลารอยด์ด้วย น่ารักดี กาแฟดีครับ ร้านน่ารักดี เดี๋ยวผมจะไปที่พักก่อนไปเก็บของ แล้วก็เดี๋ยวเข้างานพร้อมเพื่อน
อ๋อโอ้ตรงขึ้นมาก็จบแล้วเรา เออ มึงลงไปทำไม
ก็แมปมันบอกมา
มึงตาม Google Map ใช่ไหม กูก็ตามเหมือนกัน
ไปสีช้าตั้งแต่ยังมีโรงไม้อยู่เลย
ถึงอุณหภูมิมันจะยี่สิบกว่าองศานะครับ แต่ว่าแดดแม่งก็ร้อนอยู่ดีอะ แล้วถ้าต้องมาเดินแบกของด้วยไม่ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่ ตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้ว เขาเปิดงาน เปิดให้เข้างานเที่ยงนั่นแหละ แต่ว่าคนเยอะแล้วอะ แต่ข้างนอกยังรถไม่ติดนะครับ ก็ปกติของงานคอนเสิร์ตนะครับ มันก็จะมีคนที่ขายบัตรอยู่หน้างาน ซึ่งบัตรหน้างานราคาห้าร้อยบาท ผมซื้อ
ตอนเนี้ยนะ
เออ เมื่อกี้
โหขนาดตอนนี้ยังห้าร้อย โอ เอ็ม จี
ห้าร้อยมันถูกดิ เราซื้อมาพันหนึ่งเลย
ก็ใช่ไงเราหมายถึงว่า ถ้าสมมติสักแบบสองทุ่มไม่สองร้อยเลยเหรอ
เออว่ะ ไม่รู้ว่ะ แต่ว่าเมื่อกี้คุยกับพี่ที่ที่พักเขาบอกว่างานนั่งเล่นนะไม่มีบัตรหน้างานนะ
เขาอาจจะเดินไม่ทั่วก็ได้ไม่จริงหรอก
เหรอ เหมือนปีที่แล้วเรามาซื้อหน้างานก็ถูกกว่านะ
ใช่ก็ทุกทีแหละหน้างานมันจะถูกกว่าอยู่แล้ว
เออ ปกติหน้างานมันจะถูกกว่า เดี๋ยวเข้างานกัน ผมจอดรถที่ลานใกล้สุดนะ ลาน เอ็ม หนึ่ง ใกล้ทางเข้างานสุด เดินไม่นานนะสักห้าที รักแร้เปียกแล้วเนี่ย ร้อนชิบหายถ้าเราลงทะเบียนเราได้ คิว อาร์ code นะครับ มันก็จะเข้าไว แต่ว่ายังไงผมมาไวอยู่แล้วแม่ง เข้าเร็วอยู่ เราไปช้าตรงต่อรับ wristband นะครับ ตอนนี้เดินเข้ามาข้างในได้แล้วนะครับ หลังจากที่กว่าจะผูก wristband กว่าจะตรวจบัตร กว่าจะตรวจของ เขาบอกว่าประตูเปิดเที่ยงตอนนี้เที่ยงกว่าคนก็เริ่มเยอะแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปดูว่าที่หน้าเวทีมันจะพอมีที่ให้ลงมั้งที่เป็นทำเลดีๆอะนะ อันนี้เวทีตอนคืน ว่างาน MUJI มันจะเป็นแบบมีเสื้อผงเสื้อผ้าขายด้วยเว้ย แต่ว่าตอนที่ผมไปปีที่หนึ่งอะมันจะเป็นร่มกว่านี้ มันจะไม่ได้แบบแดดขนาดนี้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้องมาเดินตอนเย็นๆ น่าจะดีอยู่ เพราะว่าตอนนี้มันร้อนเกินไปนะครับ แต่ร้านเสื้อผ้าเยอะมาก เยอะกว่าตอนปีที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบูธขายกล่องสุ่มนะครับ เป็นเหมือนของที่ระลึกของงานอะ อันนี้เสื้องานหรือว่าเสื้อ อ๋อ มันมีเสื้องานที่เป็นรูปหมีอะใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ช็อปยืดเปล่านะครับ ขายเสื้อเพียบ เพื่อนผมปกติซื้อ Big Mountain ซื้อทุกปีนะ มึงซื้อป่ะปีนี้ เนี่ย เออเนี่ย อันนี้เป็นเสื้องาน MUJI ครับ น่าจะมีขายแต่ที่งานมั้งหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้เป็นเวทีอีกเวทีหนึ่งนะครับ เป็นเวทีเล็กกว่าเวทีใหญ่นู้น เหมือนเป็นเวทีรองอ่ะ ผมมีวงที่อยากดูอยู่เวทีนี้ซะเยอะก็เลยเอาเสื่อมาจองไว้ที่นี่นะให้เพื่อนเอาเก้าอี้ไปไว้ที่เวทีใหญ่ ตอนนี้เสร็จหมดแล้ว น่าจะหาที่อยู่ เพราะว่าร้อนมาก
เห็น
แต่มันก็มีคนที่เขานั่งรอ นั่งรอดูเลยอะ เออ นั่งรออยู่ สุดยอด
ใช่เหรอลุงเขาบอกว่าโรงเนี้ยเหรอ
ใช่ ตรงนี้แหละ ถ้าเป็นงานนั่งเล่นอ่ะ มันจะสุดแค่ตรงนู้นเว้ย เวทีใหญ่อยู่ตรงนู้นเหมือนกัน ส่วนโซนตรงเนี้ยมันจะไม่มีเลย ฮอลมิวจิเหมือนเขาเปิดเอาอีกเวทีหนึ่งมาไว้ตรงนี้ มันก็เลยดูมีที่กว้างกว่านะครับ คิดว่าปัญหาคนเยอะก็ต้องมารอลุ้นว่า <laughs> มันจะเยอะเกินไปไหม ถ้าเยอะเกินไปแบบเดินไม่ได้อันเนี้ยไม่สนุกครับ เพราะมันเป็นต้องมีบางทีที่เราต้องย้ายเวทีนะครับ เพราะว่าเหมือนบางทีเราอยากดูศิลปินมันอยู่คนละเวทีกันอ่ะ อาจจะมีบางช่วงที่ต้องเดินย้าย แต่หลักๆผมคิดว่าน่าจะอยู่เวทีนี้แหละ ผมนะ แต่เพื่อนไม่รู้อาจจะอยู่เวทีนู้น ตอนนี้มาหาที่ร่มๆอยู่นะครับ ห้องน้ำมันก็ใหญ่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นเครื่องเล่นของทองสมบูรณ์คลับนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็น โรงนา ที่พี่ที่พักเขาบอกครับ สรุปได้ที่อยู่เป็นโซนของไร่ทองสมบูรณ์นะครับ เนี่ยมันจะเป็นที่ขายของเขาเดินทะลุตรงนี้ไปก็จะเป็นพวกเครื่องเล่น ตรงเนี้ยคนน้อยอาหารมีขายราคาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ไม่ได้แบบราคาถูกขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้แพงอาหารตามสั่งแปดสิบบาทเนี้ย แต่ว่ามันมีที่ให้อยู่คนไม่เยอะดีกว่าไปอยู่ตรงข้างในงานนะ ตอนนี้เรียกเพื่อนอยู่ รอเพื่อนขึ้นมาให้มาอยู่ด้วยกัน เพราะว่าที่อยู่มีสองอย่าง กลางแดดเลยกับไปหาอยู่เอาตามร่มนะครับ ซึ่งบางคนเขาก็นั่งเนี่ย นั่งเก้าอี้ที่เอามากางอ่ะ เราก็รอ ตอนนี้เวลา บ่ายโมง ถ้าอยู่ในร่มอากาศเย็นนะครับ ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แต่ว่าถ้าต้องเดินแบกของด้วยมันก็จะร้อนหน่อย แผนก็คืออยู่เวทีใหญ่ ถึงประมาณก่อนสามทุ่มนะครับ แล้วก็ย้ายมาเวทีเล็ก แล้วก็อยู่เวทีเล็กยาวเลย ทีนี้ จะทำได้ตามแผนหรือเปล่าต้องดูอีกที ถ้าไม่เมามากจนเหลวนะ อันนี้ระหว่างรอดูคอนเสิร์ตนะครับ
ครับผม
มีกิจกรรม
Activity
มีหลายอย่างในไร่ทองสมบูรณ์มันมีหลายอย่างให้เล่น แต่ว่าเพื่อนผมเลือกรถบักกี้นะครับ ซึ่ง ไม่รู้ทางสนุกหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าเออมันนั่งเบื่อๆไม่มีอะไรทำก็เลยมาขี่รถเล่นนะครับ อันนี้คนขับ มึง
เปิดประสบการณ์
เอาดีนะอูนะ อย่าพารถเขาคว่ำนะเว้ย เฮ้ย อันนี้มันเอาไว้ล่องล่องแก่งใช่ป่ะเนี่ย โห ถ้าแบบมึงขึ้นที่ลงนู่นก็เสียวอยู่นะเว้ย มาไร่ทองสมบูรณ์ปกติผมก็มาดูแต่คอนเสิร์ตเว้ยผมไม่เคยรู้เลยว่าแบบ ข้างในแม่งมีกิจกรรมอะไรให้เล่นเยอะแยะนะครับ มันก็ดูมันไม่ได้ใหม่หรอก แต่ว่ามันก็ เขาเรียกอะไร ไม่ได้ดูโทรมนะครับ คือเหมือน เขาก็ดูแลอยู่มี มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการอยู่ มันไม่เหมือนกับแบบ สถานที่ ท่องเที่ยวที่บางที่ที่เหมือนแบบ มันไม่ค่อยมีคนเที่ยวแล้วมันจะดูโทรมใช่ปะแต่ที่ไร่ทองสมบูรณ์มันไม่ใช่แบบนั้นครับก็โอเคน่าเล่นอยู่
บัตรหนึ่งใบหนึ่งรอบนะครับ นี่มีแบบขี่นะเว้ย
ทำไมมึงให้น้องป๊อปขับวะ อ๋อ โรงเรียนสอนขับรถใช่ปะ
แจ็คผู้โดยสารเจ๊ง
บอกกันน็อก เหมือนใส่ไว้เป็นพ็อปอะ ดูป้องกันอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เฮ้ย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 
อ่าถ้าเกิดว่าแรงมากผมแบนเลยนะ
ฮะ
อ่ะเอาแรงเกินไปอ่ะแบนกูว่าเขาได้ทุกอย่างแบนมือนะ
อ๋อโอเคครับ ถ้าขับแรงเกินไปเขาจะแบนทุกอย่าง ไอ้เหี้ยดูทางดิมันมันก็ไม่น่าให้ขับแรงวะวะ
ครับผมเบาๆหน่อยพี่นะ
ครับ
นี่กูไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยเนี่ย
เออ
เอ้ยอันนี้คือไม่ได้เหยียบคันเร่งนะแค่แตะเบรกอย่างเดียว
เหรอไหนเหยียบคันเร่งส่งหน่อยดิ ถ้ามันไม่มีทางดินให้เราเล่นอ่ะ มันเหมือนอารมณ์แบบเรารถเลยนะเว้ย เฮ้ยมันมีคนนั่งอยู่ในสนามวะเนี่ย เออ สนามมันไปถึงไหนอย่าบอกนะไอ้เหี้ยเนินนั่นแล้วก็หมดแล้วอ่ะ
ไม่มันวนได้กี่รอบวะ
รอบเดียวบัตรใบหนึ่งรอบเดียว
เหรอ
เออ
ตอนนี้กูก็จะขับช้าๆดีกว่าคิดดูฟิล
อ๋อ
แต่เกียร์หนึ่งวิ่งได้ไหม
ลองดิเกียร์สองไอ้เกียร์ต่ำไอ้เกียร์ต่ำ มึง เออ
เฮ้ยแต่ว่า
ไอ้แจ็คไปไหนวะไอ้เหี้ยแจ็คยังไม่มาอีกเหรอวะอ๋อนู่นนู่นไอ้แจ็คมาแล้ว หมดแล้วไอ้วุฒิไอ้เหี้ย
ไอ้ยันเร็วไปไหนวะ
เอาถ้าขับจริงๆอ่ะ ไม่น่าเกินหนึ่งนาทีอ่ะผมว่าครบแล้วรอบหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้เล่นอีกเปล่าเดี๋ยวลองมึงวนไปตรงเขาดูดีว่าเขาให้เรากี่รอบ
เอ้ยแต่เกียร์สองอันนี้คือการลงเขาที่ดีครับต้อง turn เกียร์ต่ำแล้วแตะเบรกไว้ turn เกียร์ต่ำ
เมื่อกี้เขาบอกว่าให้วนอีกหนึ่งรอบนะครับถ้าขับจริงๆอ่ะรอบหนึ่งมันไม่น่าเกินหนึ่งนาทีนะผมว่า อารมณ์เหมือนแบบมาหัดขับรถมากกว่ามันไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรเลยนะเหมือนมาซื้อประสบการณ์ขับรถบักกี้ว่า feel มันเป็นยังไงนะ
อยากลองเกียร์ดีนะแต่มันเร็วไปกลัวเข้าโค้งหักหลบหักโค้งไม่ทัน
หรอ เห็นปะ
มันเร็วนะ เมื่อกี้คือจังหวะถ้าส่ง เร็วมาก
หรอไหนลองดิลอง
แล้วจะแบบกลัวคุมรถไม่อยู่แล้วจะหลุดโค้งอ่ะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อยากให้เขาแบนมั้ยล่ะอยากให้เขาแบนมั้ยล่ะ
<laughs> อีกรอบหนึ่งมึงยกยกมือให้เขาดูดิอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งบอกเขา
เอาพอแล้วขออีกรอบไม่ได้เหรอ
<laughs>
ขอวันมอไม่ได้เหรอ
แต่ว่ามันเก่งขา
เพราะว่าตัวเองไม่เคยขับ
คือมันเตี้ย
รถ พวงมาลัยพาวเวอร์ มึงเปลี่ยนเหรอ
เออเปลี่ยนไปต่ำสุด
ล่ะ
เพื่อให้มันฉุดไม่งั้นลงโค้งแรง
แสดงว่าเขาเหยียบ เหยียบเร่งตลอด
ใช่ ตอนรอบที่สองอ่ะโอ้ยเครื่องเริ่มแรงเว้ย อันนี้เป็นห้องเล่นเกมนะครับ เหมือนอารมณ์แบบ game center ในห้างนะ ขับรถ buggy เป็นไง บอกความรู้สึกหน่อย
มันเร็วอะแต่อยากทำความเร็วได้กว่านี้
ไม่กูอยากถามว่าคุ้มไหม
รอบละร้อย
น่าจะให้สักห้ารอบเนาะ น้อยไปหน่อย
เออ
สักห้ารอบกำลังดี
ราคาสองร้อยบาทมันนั่งได้สองคนใช่ปะ ถ้ามาซื้อประสบการณ์ก็คือ ได้ประสบการณ์เลยว่า ครั้งเดียวพอ สี่โมงครึ่งเวลาดีครับ
รีวิว
อันนี้เป็นเครื่องดื่ม ซานทอรี่ เอาเป็นว่ารสหวานทานง่าย มันจะมีสองสีนะครับ เขียวกับ เหลือง
เดี๋ยวหยิบให้ดู
แต่ว่าเพื่อนอยากกินเหลือง โอเค เออ นี่นี่ เขียว เขียวเขาบอกว่าอะไรนะ หวานใช่ป่ะ
อ่า
เออ อ่ะแล้วมึงจะกินเหลืองใช่ไหม เปรี้ยวๆ
อ่า อันนี้มันมีห้าเปอร์เซ็นต์
นิดหน่อย ห้าเปอร์เซ็นต์ พอๆกับเบียร์ป่าวะ
ประมาณนั้น
ดูจากแดด ร้อนอยู่เลยนะ เอาจริง
เฮ้ย อารมณ์เหมือน เลมอนโซดา
ล่ะ
เอออารมณ์เหมือนเลมอนโซดา
มีกลิ่นแอลกอฮอล์ปะ
มี
มีเหรอ
มีคือถ้ากินแบบพวก สิง สิงโซดาใช่ไหมอ่าจะใช่
แต่ว่ามี
คล้ายๆแต่นี่คือแบบจะมีแบบ
กลิ่นแอลกอฮอล์นิดนึงล่ะ
ขึ้นมาหน่อย เออขึ้นมาขึ้นมากว่าเยอะกว่าเยอะกว่า
โอเค กูลองชิมได้ไหม
ได้
คือตอนเนี้ย ผมมาป่วยอยู่เว้ย เพื่อนแม่งรังเกียจผม คือกินกระป๋องเดียวเพื่อนไม่มีใครแดกด้วยเลย มึงเทใส่ปากกูดิเพื่อน
สัตว์เลย เป็นไงเหมือนไหม
เลอะไอ้สัส เฮ้ยอร่อย อร่อยเลยอร่อยเลยกินง่าย
เออเออมันเหมือนเลมอนโซดา
ที่ลองมานั่งกินไงไม่ใช่อะไร คือผมรอรถเว้ย ที่ไร่ทองสมบูรณ์มันจะมีรถวิ่งไปผ่านเวทีใหญ่ ตอนเนี้ยผมต้องการไปเวทีใหญ่ แล้วผมรอรถมาประมาณ สิบนาทีแล้ว รถยังไม่มาเลยเนี่ย
ตอนแรกเลยเดิน
เออ ก็เลยต้องไปเดินซื้ออะไรกินเล่นก่อน เฮ้ยแต่อร่อยว่ะเพื่อน ขออีกสักกึ๊บดิ
ว่ามึงเอาไปเลยกระป๋องนึงนะ นะกึบไหมได้กึบไหม
เขาถ้าเขาบอกว่าไอ้สีม่วงไอ้สีเขียวหวานเนี่ยว่าอันนี้มันก็หวานแล้วนะเว้ย
หวานหวานเปรี้ยวมันนอกเออกินง่าย
แต่มันกินง่าย เออกินง่าย สรุปรอไม่ไหวนะครับ เดินแล้ว เดี๋ยวไม่ได้
ค่อยโบกเดี๋ยวค่อยโบกเดี๋ยวค่อยโบกเอา
เดี๋ยวไม่ได้ดูโฟอีฟ
เดี๋ยวค่อยโบกเอา
นี่วงแรกที่ดูแหละโฟอีฟขึ้นห้าโมงตอนนี้สี่โมงครึ่ง เดี๋ยวเราไปดูโฟอีฟ
มานั่ง
แล้วดูเพื่อนดูไม่เต้นเลย
เฮ้ยอย่าดูการ์ดนะ มันมีการ์ดนะ
เอาละครับ พร้อมกันนะครับ อ่าโอ๊ยโอ๊ยขอหน้านิดได้ไหมผมตัวดำผมตกไฟ ใครที่ชั่วโมงนี้ หน้าดำๆนะครับ หันแฟลชเข้าหน้าตัวเองได้นะครับ ผมไม่โกรธนะครับ ชูขึ้นมา ชูขึ้นมา
ชีวิตโชว์แต่ชีวิตนี้มันก็ movie เธอทำให้ได้ซาได้ yeah yeah ไม่ต้องแค่ใคร You know it's too fine มีคนที่สวยกว่าเธอแต่ว่าไม่ไม่มีหัวใจ yeah yeah Look at those eyes, look at those smile ไม่รู้ว่าเธอมาจากไหน ใจว่าสิมีกันและกัน ใจว่าสิฮักแพงกัน ใจว่าสิมีกันตลอดไป ใจว่าสิบ่ทิ้งกัน ใจว่าสิมีกันเรื่อยไป